สวัสดีค่ะ ครูใจกวางโหราศาสตร์ไทยเพื่อการบริหารชีวิตนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาคุยเรื่องการงานนะคะของชาวราศีตุลค่ะว่า ชาวราศีตุลเนี่ยหรือท่านที่เกิดลัคนาตุลเนี่ยอันนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ แต่ว่าถ้าต้องการแบบตรงแบบสุดๆเลยนั่นคือคุณต้องผูกดวงชะตาตามเวลาเกิดนะคะ จะรู้แบบชัดเจนเลย แต่วันนี้ครูมาให้ความรู้แบบภาพรวมนะคะว่า ชาวราศีตุลเนี่ยทำงานลักษณะไหนถึงจะตรงกับดวงชะตา ถึงจะทำให้เรานะคะ ไปได้ไวหรือประสบความสำเร็จได้ไวค่ะ ราศีตุลมีดาวพระจันทร์นะคะ อยู่ในตำแหน่งกัมมะคำว่ากัมมะนี่คือการงานค่ะ และดาวพระจันทร์เนี้ยเกี่ยวกับอะไรบ้าง อาชีพที่เกี่ยวกับการบริการนะคะ เกี่ยวกับคนหมู่มาก การดูแลการ take care การทำงานที่ร่วมกับบุคคลอื่น หรือมีส่วนสัมพันธ์กับบุคคลส่วนมาก